สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับช่องท็อปขอบดากนะครับ วันนี้ผมจะมา ดูเกม ดรีมลีกนะครับ บางคนอาจถามว่าอันนี้คือดรีมลีกอะไร เพราะตอนนั้นที่ผมลงคลิปไป ผมคนละหน้าตากันใช่ไหมครับ อันนี้นะครับเป็นดรีมลีกของ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ผมตื่นเช้าเลยเนี่ยผมเพิ่งเห็นนะครับ ผมเพิ่งสังเกตซะด้วย ซึ่งสภาพเมื่อก่อนถ้าทุกคนเห็นนะครับ จะทางขวามือจะเป็นรูปเดอะบรอยกับ โรเบโต ฟิร์มิโนนะครับ ถ้าใครดูบอลก็จะรู้จักกันดีเนาะ แต่ตอนนี้ครับฟิร์มิโนถูกย้ายออกครับ เป็นเดสแทนครับ เซนโยเดสนะครับ เป็นนักเตะ รุ่น เอ่อ ก็ เดสก็เด็กอยู่แหละ แต่ไม่รู้อายุเท่าไหร่เนาะ ตอนนี้เขาเล่นให้อยู่กับบาร์เซโลนานะครับ ส่วนเดอะบรอยก็ แมนซิตี้ที่ ในพรีเมียร์ลีกนะ อันนี้คือหน้าตาของดีลีกสองพันยี่สิบสองนะครับ ตอนเข้าเกมมา สิ่งที่เปลี่ยนไปมันเปลี่ยนแน่นอนแล้วครับ เพราะแต่ละปีแต่ละปีดรีมลีกก็ต้องเปลี่ยนไปตามกาลเวลาของมันนะครับ ลูกบอลยังเปลี่ยนเลยนะครับ ขนาดกรอบสียังเปลี่ยนเลย เราเข้าดูข้างในนะครับ โอ้โห นี่ฮะ กรอบยังเปลี่ยนเลยนะครับ คือเปลี่ยนเป็นสีทองเราพูดง่ายๆเลย เรารู้นะว่า อีก ปีถัดไป สองพันยี่สิบสาม เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ นี่คอลเลคชันของนักเตะนะครับ มันจะมีทั้งหมด เก้า คนนะครับ ซึ่งเก้าคนเนี่ยมันจะมาเป็นช่วงช่วงๆไป เราเล่นไปตาหนึ่งมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยนะครับ เตะเต็ม เตะเต็มเนาะ มาเข้าดูแผนสิ โอ้ ทุกคน ดีมากเลยครับ อืม เนี่ยแหละผมที่ผมต้องการอย่างเงี้ยแหละ โอ้ทุกคน เขาเปลี่ยนใหม่แล้วว่ะ สุดจัด ทุกคนต้องลองมาเล่นนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยเล่น โอ้โห ตอนก่อนเนี่ยคือคนละภาพเลยนะครับ ผมบอกก่อนเลย คือตอนก่อนเนี่ย ถ้าผมอธิบายภาพได้นะก็ น่าจะเป็นภาพแบบออกนิ่งๆนะ ภาพไม่เป็นอย่างนี้นะครับ บอกแค่นี้แหละ ภาพจะออกแบบนิ่งๆเลย พูดบางคนจะงงนิ่งๆยังไง ก็คือนิ่งๆแบบ เหมือนทุกคนเคยยืนแบบ เคยยืนถ่ายรูปไหมนั่นแหละ นิ่งๆอย่างนั้นเลย เพราะผมเคยเล่นตอนนั้นน่ะ มันนิ่งมาก แต่ผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรหรอก ตอนนั้นมีภาพไง ให้เรารู้ว่านักเตะคนนี้คือนักเตะคนนี้นะ เออ เออ แต่พอมา สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ภาพมันก็ดูเปลี่ยนไปเห็นไหม ดูแต่ละคนนะครับ นี่เนย์มาร์นี่ นี่นะโอริกี้ แต่ลูนี่นี่ยังไม่เปลี่ยนนะครับ แต่แค่เพิ่มออร่านิดนึง นี่เจสซี่ลินการ์ดเรา แต่บางคนถ้าเราสังเกตนะครับ จะไม่เปลี่ยน บางคนก็จะเปลี่ยนนะครับ สังเกตเนาะ นี่โซเลสกับโดเนี่ย ไม่เปลี่ยนนะครับ อ่า ลามอสเปลี่ยนชัดเจนเลย ลามอสอยู่ปารีสแล้วตอนนี้ นี่ลูก้าโมดิส ลอรี่หน้าเข้มกว่าเดิมนะครับ นี่ ดี เค อาร์ ก็เปลี่ยนใหม่ทรงผมใหม่ด้วย ตัวกินมันผมสั้น อาเกวโลก็ อยู่ผมนะ นี่สองฮงมิน เอกโลกองเต้ อีกคนนึงที่ยังไม่เปลี่ยนก็คือฟาบิโยฟาบิโยยังเหมือนเดิมอยู่ ดูฮาแลนด์ครับ ฮาแลนด์ก็เพิ่ม มูดเข้ามาหน่อย เออมีผมทองมากขึ้น แต่ตอนเก่าก็มีผมทองนะ แต่หน้าเขาออกไอ้นั่นน่ะ หน้าเด็กมาก นี่ดิมาเรีย นี่เอปเป้ นี่อเลสซานโดเดปิโล อันนี้คืออาริสันเบเกอร์ นี่หน้าตาแต่ละคนครับ นี่หน้าตาเมสซี่อยู่ปารีสนะครับ นี่คูตินโญ่ นี่โรเบโตฟิมิโน เพราะผมจะรอซาร่านะครับ รอซาร่ามา เงินผมนี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ไม่น่าจะพอนะครับ นี่ติอาโก้คันทาร่า เควินเดบรอย นี่พิยักษ์เวอร์จิลฟานได โจเอลมาติป นะครับ นี่คือหน้าตา อาจจะประมาณนี้นะครับ นี่คือ สองพันยี่สิบสอง นะ แผนการเล่นก็จะหน้าตาประมาณนี้เลย นี่ นะ หน้าตาก็จะเปลี่ยนไป เหมือนจะออกเป็นแนวสีทองนะ ผมคิดเอา สนามล่ะลองดูสนามสิ เกมค้างล่าสุด อ๋อ โอเค โอเค จะรู้ว่า จี เอ็ม เกมนี้เขาคิดอะไรอยู่เป็นสีทอง โอ้ โอ้ ทุกคนครับ ถ้าทุกคนยังจำวันนั้นได้นะครับ ตอนที่เรากดเริ่มเล่นเนี่ย หน้าตามันจะไม่อย่างนั้นนะครับ หน้าตาจะไม่แบบนี้เลย มันจะคนอีกอย่างเลย คือจะเป็นรูปนักเตะของแต่ละทีมเนี่ย ยืนอยู่ข้างๆสองฝั่ง แล้วก็จะเป็นรายชื่อนักเตะนะครับ ถ้าใครเคยดูคลิปผมมานะ แต่ปัจจุบันไม่ใช่นะครับ ปีสองพันยี่สิบสองนี้ไม่ใช่แล้ว สองพันยี่สิบสองเนี่ย มัน จี เอ็ม เหมือนจะทำให้เรารู้ว่าฝั่งข้ามเนี่ยมีนักเตะอะไรบ้าง ให้เรารู้ไปเลย แล้วแต่ละคนเล่นแผนไหน ผู้รักษาประตูคือใคร อะไรประมาณนั้นนะครับ นี่ส่วนการเปลี่ยนเสื้อทีมก็จะประมาณนี้เนาะ อ๋อ เสื้อทีมนี้จะอยู่ทางซ้ายมือนะครับ ถ้าเป็นฝั่งตรงข้าม ถ้าฝั่งเราจะอยู่ทางขวามือเนาะ อืม ว่าดีนะผมว่า แต่ผมยังไม่ลองเล่น แต่ถ้าลองเล่นก็ต้องต้องลองดู มาเราลองเล่นเลยดีกว่าทุกคน ปรับสีเสื้อไปหนึ่ง เราได้รู้ว่าตัวในเกมมันเป็นยังไงนะครับ สองพันยี่สิบสอง นะเราเล่นเลยดีกว่า ผมว่าดีนะถ้าหน้าตาอย่างเงี้ย ผมถูกใจมากเลย ลองเข้าดูในตัวเกมซิว่าเป็นเป็นยังไง แล้วเมื่อเข้าตรงนี้แล้วก็ต้องเข้าตัวเกมครับ มันต้องไปให้สุดครับ
They're all big games now, and no one will want to drop points here today.
โอ้โห ตัวเกมดูสดใสนะครับทุกคน ตัวเกมจะดูแบบหืม สดใสกว่าเมื่อก่อนนะผมว่า
Both managers are
ภาพอาจจะเบลอๆหน่อยครับเป็นเรื่อง
strong lineup today, no real surprises.
ปกติ อ่า ตรงนี้ยังเหมือนเดิมเนาะ โอเค
The home team has gone with this lineup.
นี่ ก็ยังเหมือนเดิมนะเมื่อก่อน เมื่อก่อนก็เป็นอย่างนี้ฮะ เมื่อก่อนเหมือนเดิม
And here is the away team formation.
เดี๋ยวฟังเราบ้าง โอ้โห
Oh my god.
ดูไว้หน้าหน้าเนี่ยตกเปลี่ยนแล้วมั้งล่าสุด ก็แต่ตรง รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองรางวัลที่สามก็ยังขึ้นอยู่นะครับ ก่อนแรกผมนึกว่าเขาออกไปแล้วไง
Well, the players can't complain about the atmosphere. It is absolutely buzzing here.
นี่ครั้งแรกนะ เนี่ยสองพันยี่สิบสองนะ
The next ninety minutes should be captivating. What a ball! Perfectly executed.
ผมเล่นให้ทุกคนดูนะครับว่า ไอเดียมันต่างกันยังไง
Now it's Coutinho.
อาจจะตกหน่อยๆ ขออภัยนะครับ
Oh, it's tight, but a good call by the referee's assistant.
เริ่มหน้า อ่ะ สิ่งที่ผมเห็นความเปลี่ยนแปลงเลยนะ สนามเนี่ยก็คือ สนามมันก็เหมือนเดิมแหละ แต่สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงอ่ะ ก็คือกราฟิก อ่ะ ที่เราสังเกตได้นะครับ แต่สนามมันเหมือนเดิม
Confident pass.
ผมสังเกตได้ประมาณเนี้ย
Now it's Coutinho.
ไม่รู้เขาเด็ดไอ้บอทให้บอทเก่งขึ้นหรือเปล่า ผม รู้สึกว่าบอทมันเข้าบอลอย่างเดียวเลยเนี่ย
Some really fine passing on display. Alexander-Arnold.
แต่ก็ชินกับบอทแล้ว
Now De Bruyne.
โอ้โห
He did well to win the ball back. Firmino.
เหมือนบอทจะกดดันเรามากเลยนะครับ ตอนเราสังเกตนะ
Passed well.
บอทเล่นเหมือนคนเลยนะครับ
That's nicely played.
บอก เลยมันกดดันเราจริงๆเลย ให้เรารีบส่งบอลก็คือบีบไว้เนาะ
Their passing has been so accurate. Finds his teammate.
ออกปะนะออกเรียบร้อย
Is that a throw-in?
อ่าผมเห็นเขาเปลี่ยนแปลงทางซ้ายมือแล้วครับ ทางซ้ายมือนะครับ ถ้าสังเกตเนี่ย จะมีคนคุมอยู่ข้างสนามนะครับ อืม เมื่อก่อนไม่มีนะเนี่ย ผมบอกเลย โอ้ มีด้วยว่ะ
Defender is on the ball.
อัปเดตใหม่ก็ใช้ได้นะ ผมชอบนะ
Great patience
โอ้ย
Smith.
อัปเดตครั้งนี้เป็นบอทจะกดดันเรามากเลยนะ ผมส่งบอล ผมสังเกตอยู่นะ
Good ball. And he's won it back for his team. That's good link-up play.
เออแต่ก็ยังมีโค้ชยืนอยู่เหมือนเดิมเนาะ
Here's Mane. Good distribution. And we're entering stoppage time. This game really hasn't ignited yet.
ครึ่งแรก
Which team are going to step up?
อืม ความเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างนี้นี่เอง เอาเลยครับ
It's nil-nil so far.
ที่มันเป็นคือกราฟิกเนี่ยนะอย่างเดียวเลย
Surely both teams are going to try and get the breakthrough
ให้มันดู สดใสขึ้น
in this second half.
นะ
Now De Bruyne.
เออออกมาเนี่ยยังไม่ออก
Robertson.
โอ้โห ไม่มีใครอยู่เลย แต่ยังได้อยู่
That's nicely played. Here's Mane. Robertson.
อือฮึ
Confident pass. Finds his teammate. It's Messi with the ball.
โอ้โห จะผ่าน ได้
Passed well.
ผมเข้าไปเล่นนิวลีกนานครับ
Allen.
บอทคันนี้ไม่ธรรมดาละ
That's good link-up play.
ตอนสองพันยี่สิบเอ็ด นี่คือคนละอย่างนะทุกคน ผมบอกก่อนเลย คันนี้เหมือนบอทมันจะกดดัน เรามากขึ้น
And that's a throw-in.
นึกออกไหม คือเหมือนคนเล่น
Time for a fresh pair of legs here then.
กับเราอะเอา ง่ายๆเลย นี่ขนาดบอทจะขนาดนี้นะทุกคน แต่ถ้าคนเล่นจะขนาดไหนล่ะ
Oh, this could be costly.
ผมคงไม่โดนยับเลยมั้ง
Oh, it's a clear chance.
โอ้ย
He got a good hand behind that.
จังหวะ ลุ้น
Oh, I'm looking forward to seeing that great save again.
ที่สโต๊ะนะครับ นี้ โอ้มันส่องไกลเลยทุกคน แต่ก็มีเกือบเข้านะ
And it's opened up here.
เอ้ย เขียนทิ้งไป เออ
Good ball.
บอทมันแข็งจังวะ ผมรู้สึกว่าบอทมันแข็งผิดปกติอะ
Good distribution. That's nicely played. Now De Bruyne.
เสมอแน่นอนนะทุกคน
It's Messi with the ball.
โอ้โห โอ้ เอาเอา
Passed well. Here's Mane.
โอ้โห คือทุกคนต้องเข้าใจว่าบอทมันกดดันเรามากเลย
Confident pass.
อ้าวตรงผิด
Good interception.
เท่าไหร่อาจารย์
And we're entering stoppage time now.
โอ้ทดส อง
Dominating the play now.
โอ้โห นึกว่าจะถึงมานี่
And there is the final whistle.
จบเกมพอดีทุกคน
Neither side really took their chances.
จบเกมสกอร์ศูนย์ศูนย์
It went.
อันนี้คือนัดแรกนะครับ แล้วผมเพิ่งเข้าเกมครั้งแรกด้วย ตอนสองพันยี่สิบสองเนาะ แล้วได้มาเป็นเทนเอสเดอร์อาร์โนนะครับ โอ้ย ผมเข้าใจแล้วไอ้ตรงที่เป็นรูปโกลแล้วเป็นกากบาทเนี่ยมันคืออะไร คือมันน่าจะบ่งบอกว่าเรายิงประตูไม่ได้แล้วมั้ง น่าจะประมาณนั้นนะทุกคน อ๋อ โอเคเข้าใจละ คันนี้เป็น ดีอาร์ เคียรินี เดมเบเล่ วันเดอร์บิก วันเดอร์เบก เออ วันเดอร์บิก นี่คืออะไร อ๋อ โอเค โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนหน้าตาโค้ดแป๊บนึงนะทุกคน อันนี้มันจะเป็นต้องเปลี่ยนเนาะ หน้าตาโค้ดที่ดูไม่ได้เลย เอาเปลี่ยนกันดีกว่า คือไม่ได้เข้าเกมนานก็อย่างเงี้ยแหละ แล้วเล่นไม่ถนัดด้วยไง นี่ โอ้เปลี่ยนหน้าตาใหม่ด้วยนี่หว่าทุกคน เออ ว่าหน้าตาผมมันเปลี่ยนเปลี่ยนไป หน้าตาที่มันใกล้เคียงกับผมไปแล้วกัน ผมดำไปแล้ว โอเค อ๋อ เสื้อโค้ด โอเคทุกคน ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครที่อยากจะโหลดเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ สำหรับวันนี้ครับ ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ